สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น FC จ้า มากินก๋วยจั๊บญวนกับยายจ้า มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศได้จ้า เอาเส้นสดจ้า เส้นสด เส้นสาคูจ้า แต่ว่ายายบ่ต้มจ้ะ ยายลวกเอา เพราะว่ายายกัดบ่ขาด ถ้าให้มันสุกแล้ว คือบ่ให้สุกปานใดจ้ะ นี่ค่ะ มาค่ะ มากินนำยายเด้อ ขนมกินแล้วเด้อจ้ะ แต่แรกว่าจะบ่เฮ็ดคลิปแล้ว <laughs> คือฮอดพี่น้องจ้า คือเก่า เฮ็ดพอวับๆแวมๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บจ้ะ ฝีมือลูกสาวต้ม แล้วเดี๋ยวเฮ็ดน้ำแบบโบราณ น้ำข้นๆ มีเลือดนำเด้ นี่ มายายหวาน ยายก่อน ยายสอน หญิงเล็ก น้องตุ๊กตา มาเด้อ มาเด้อ น้องผ้า น้องฟ้า คนสวยทุกคน มาเลยเมืองนอกเมืองนา ประเทศลาว ประเทศไทย มากินนำกันจ้ะ แซ่บ แกะดำก็มาเด้อ ข้าแต่แลนเลิบลงให้หมู่จอยตายเด้อค่ะ มากินนำกัน แซ่บ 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 เส้นอันนี้ก็แซ่บอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่ายายมักเส้นแบบโบราณ คือเส้นของยายเนาะ แต่นานๆกินทีหนึ่ง แต่ว่าส่งไปต่างจังหวัดบ่ได้ ได้จ้ะเส้นอันนี้ ถ้าส่งมื้อนี้มื้ออื่นถึงกินได้ ถ้าส่งมื้อนี้มื้อฮื้อถึงแล้วเป็นราจ้ะ เพราะว่าเป็นเส้นเปียกนะคะ
ขอซ่อมไปล้างหน่อย
ลืมยายว่าสิใส่ถาดยายลืม <laughs> พุ่นน่ะตอนเลือด เลือดหมูยายก็มักเลือผัดใส่ถั่วงอก ถั่วงอกผัดน้ำปลาใส่เลือด น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่า ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เรียกมาทางนี้นี่บังไฟเด้อจ้ะ เธอพุ่นน่ะอุปสรรคยายน่ะสองดวงพุ่น ทั้งกระจกทั้งหลอดไฟ <laughs> มื้อนี้ว่าจะไปตัดผมมาซั่น ออกไปเจอคิวที่3แล้วเข้ามา กินข้าวเปียกก่อนเทื่อแรกบอกลูกต้มไว้แม่สิเป็น ตัดผมว่าซั่น เต็มซุมื้อซุมื้อร้านตัดผมไก่จ้าคนตัดไปยังกระดอกกระเดียเนี่ย โทษนะคะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นใหญ่แต่หากบ่แม่นจัมโบ้ จัมโบ้ต้อง3หน่วยครึ่งโล 6 นาทีละ ยายจะกินเบิดนี่ละเด้อจ้ะเด้อ ยายจะขอจบคลิปจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะจ้ะ ที่เข้ามาชมคลิปให้ยายติ๋วเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย เลิฟๆ ทุกคนจ้า ไม่เจ็บไม่จนนะคะ